สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่คอนเทนต์ของเกม Cabal กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปของเราในวันนี้นะครับผมจะเป็นหัวข้อของการแนะนำนะครับผมผู้เล่นใหม่สำหรับวิธีการลงดันนะครับหรือว่าข้อควรรู้นะครับสิบข้อนะครับในเชิงของการเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ซึ่งจริงๆแล้วหลักๆมันเป็นของ CABALM แหละ แต่ว่าหลายๆข้อในที่นี้สามารถปรับเปลี่ยนนะครับไปใช้ได้ใน Cabal พี ซี ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ อย่างที่ชื่อคลิปตั้งไว้นะผมคลิปนี้จะเป็นข้อควรรู้ผู้เล่นใหม่นะครับผมฉบับเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งข้อควรรู้ของผู้เล่นใหม่เนี่ยเราเคยทำกันไปบ้างแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเพิ่มให้นะครับว่าสิ่งที่คุณควรรู้นะครับหรือว่าสิ่งที่ควรทำนะครับในการเล่นเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งคอนเทนต์เหล่านี้นะครับในอนาคตนะครับมันจะครอบคลุมไปถึงวิธีการหาเงินวิธีการเล่นองค์รวมด้วยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับเราจะมาโฟกัสในส่วนของวิธีการลงดันเป็นหลักนะครับ แล้วก็วิธีการหาเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะยังไม่ครบถ้วนแต่ว่าจะเป็นสิ่งที่พอจะแนะนำให้กับผู้เล่นใหม่ได้ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับผม ในคลิปนี้ครับผมจะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบ ข้อนะครับ โดยที่ข้อ หนึ่งถึงห้า นะผมจะเป็นคำแนะนำนะครับผมสำหรับการลงดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ Awake นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับพื้นฐานนะครับดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ Awake เนี่ยเป็นดันที่ drop ไอเทมแบบแยกกันนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะโดนแย่งไอเทมจากกล่องนะครับ เวลามีคนเดินไปแล้วแบบตีกล่องแล้วเขาแบบชิงเก็บก่อนไหมอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ หรือว่าเราเก็บไอเทมมาก่อนแล้วเพื่อนจะได้ไหมนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเหมือนกันนะครับดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ Awake นะครับจะลงนะครับเหมือนกับ พี ซี แต่ว่าวิธีการเก็บของต่างกัน เราสามารถเก็บของที่ drop จากกล่องได้เลยทุกชิ้น เพราะว่าดันเนี่ยมัน drop ของแบบแยกกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขสำคัญหนึ่งข้อนะครับ เราต้องอยู่ในระยะหน้าจอของคนที่ตีกล่องนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นกล่องตอนที่เพื่อนตี เราจะไม่ได้ไอเทมนะครับ กดง่ายๆเลยนะครับ ให้อยู่ในจอเดียวกันตอนที่เพื่อนตีกล่อง เราจะได้ไอเทมด้วยนะครับ ข้อที่สองเลยนะครับผมดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ในช่วงกลางดันตรงหาดทรายนะครับที่อยู่ริมทะเลนะบอสนะครับก่อนที่จะเกิดเนี่ยจะมีลูกน้องอยู่สามตัวนะครับที่เป็นตัวโจรสลัดสีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ โดยสีแดงเนี่ยจะเกิดก่อน แล้วสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยจะเกิดทีหลังถูกไหมซึ่งวิธีการง่ายๆนะครับที่เราจะไม่ทำให้ตี้ล่มหรือว่าไม่ทำให้ดันของเพื่อนเนี่ยเสีย ก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เราห้ามยุ่งนะครับห้ามตีกับตัวสีแดงตลอดนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ให้เพื่อนลากไปทิ้งหรือว่าอะไรก็ได้แต่ห้ามตีตัวสีแดงนะครับ ให้ตีตัวสีฟ้าให้ตายก่อนนะครับ แล้วค่อยตีตัวสีเหลืองหรือสีขาว โดยที่ทั้งสองตัวนี้ต้องตายในระยะเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ คุณต้องตีตัวสีฟ้าให้ตายก่อน จากนั้นสีขาวสีเหลืองเนี่ยต้องตายทันทีนะครับในระยะเวลาใกล้ๆกันนะครับคำแนะนำข้อที่สามนะครับในบอสถัดๆไปนะครับที่อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับที่จะมีเสาให้ตีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูด้วยนะครับบอสเสาตัวนี้นะครับห้ามนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับห้ามตีเสาด้วยตัวเองนะครับให้เพื่อนที่เป็นผู้นำปาร์ตี้หรือว่าคนที่เขาเป็นคนนำลงดันเนี่ยเขาเลือกเองนะครับว่าจะตีกี่เสาเพราะว่า Dungeon นี้นะครับจำนวนเสาที่เราตียิ่งเสาเยอะบอสยิ่งยากนะครับสี่เสาห้าเสานี่ผมพูดเลยว่ายากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าไปยุ่งนะครับไอเสาบริเวณขวามือเนี่ยห้ามตีเด็ดขาดห้ามยุ่งห้ามตีนะครับและถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณเป็นอาชีพจำพวกอาชีพที่มี skill ตีกระจาย เช่น Force Gun วิ Force Archer Force Shield นะครับ Warrior แนะนำให้ลากบอสไปตีอีกมุมหนึ่งนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเสานะครับให้อยู่คนละฝั่งกับเสา เพราะว่าถ้าคุณอยู่ฝั่งเดียวกันมีโอกาสนะครับที่ damage จะกระจายไปโดนเสาแล้วเสาแตกบอสตัวใหม่จะเกิด ถ้าคุณล้มได้ก็ดีเพราะว่าจำนวนกล่อง item จะเยอะขึ้นแต่บอสมันจะยากขึ้นแบบทวีคูณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าให้แนะนำนะสำหรับผู้เล่นใหม่แนะนำว่าอย่าไปยุ่งนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับผมตรงบอสโจรสลัดนะครับเช่นกันตรงเรือนะครับมันจะมีนะครับบอสเกิดอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับซึ่งจะเป็นบอส pirate แล้วก็สลับนะครับเป็นบอสผู้หญิงตัวหนึ่งนะครับมันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เราจะไม่สามารถโจมตีได้ด้วยการโจมตีปกติ หรือการโจมตีด้วย Battle Mode ตามปกตินะครับเราจะสามารถโจมตีด้วยการ combo เท่านั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อหนึ่งที่ผู้เล่นใหม่หลายคนไม่ทราบนะครับบอสตัวนี้ให้ combo เท่านั้นนะครับเราจำเป็นต้องปลด Battle Mode เพื่อยืน combo auto skill ปกติไม่ได้นะครับต้อง combo เท่านั้นถึงจะตีเข้า อีกวิธีหนึ่งก็คือสามารถใช้ Battle Mode สาม แล้วก็ Fortal ได้แต่ว่ามันช้านะครับ combo จะไวกว่านะ ส่วนข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายสำหรับดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ Awake นะครับในช่วงท้ายดันนะครับถ้าเราลงดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ Awake แบบยากนะครับแบบยากดูยังไง แบบยากให้สังเกตจากชื่อบอสนะครับถ้าชื่อบอสไม่มีคำว่า weakness นะครับไม่มีคำว่า weak อยู่ข้างหน้า แสดงว่าเราลงแบบยากนะครับซึ่งบอสแบบยากนะครับมันจะมีบอสพิเศษให้ตีอีกสองตัวหน้าดันนะครับหมายความว่าหลังจากที่เราตีบอสนะครับท้ายดันแล้วนะครับบอสสุดท้ายตามปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเห็นเพื่อนในปาร์ตี้เราหายไปนะครับถ้าเราเห็นเพื่อนในปาร์ตี้เราออกจากดันอย่าเพิ่งรีบจบดันนะครับอย่าเพิ่งรีบจบดัน ให้เรากดออกดันนะครับตรงมุมขวามือจอนะครับกดออกจาก dungeon เพื่อที่จะกลับไปอยู่หน้าดันแล้วกดเข้าดันมาใหม่นะครับเมื่อเราเข้าดันมาใหม่นะครับตรงหน้า dungeon นะครับจะมีบอสเกิดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับให้เราตีบอสตัวนั้นให้เสร็จแล้วย้อนกลับไปนะครับทางหน้าดันที่แบบจุดเกิดของเรานะครับตรงด้านหลังจุดเกิดของเราจะมีบอสพิเศษให้ตีอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวนะครับซึ่งบอสสองตัวนี้เป็นบอสพิเศษที่ให้ไอเทมระดับ rare เช่นกันนะครับก็เป็น trick ไว้นะครับแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่าผมสังเกตแล้วว่ามีหลายๆคนพูดเหมือนกันเลยว่าผู้เล่นใหม่หลายท่านเนี่ยที่ยังไม่รู้วิธีการลงดันหนึ่งร้อยสี่สิบ Awake เนี่ยเวลาลงดันจบบอสท้ายเนี่ยมักจะกดจบดันกันนะครับอันนี้เสียดายกล่องนะก็เป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งไปกดนะครับหลังจากนี้นะครับผมจะเป็น trick นะครับหรือว่าข้อแนะนำอื่นๆที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับ ข้อที่หกนะครับผมเกมนี้นะครับใน Cabal เนี่ยทั้งในส่วนของ CaBalM และ พี ซี เนี่ยจะมี buff แจกนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ชัวร์สถานที่แล้วก็ไม่ชัวร์ channel นะครับแต่ว่ายกตัวอย่างอย่าง CaBalM เนี่ย channel ยี่สิบห้านะครับเซิร์ฟทอรัสนะครับเมืองฟอร์ดลูน่าเนี่ยจะมีนะครับปาร์ตี้ที่เขา แจก buff กันอยู่นะครับซึ่งเราสามารถขอเข้าร่วมปาร์ตี้เพื่อเอา buff ฟรีได้นะครับใน Cabal พี ซี ก็มีเช่นกันนะครับแนว ยี่สิบสอง นะครับเราสามารถนะครับกดขอปาร์ตี้นะครับที่ตัว Force Archer ตัว Wizard อะไรเงี้ยนะครับตัวใดตัวหนึ่งเพื่อขอเข้าร่วมปาร์ตี้ได้นะครับแต่ว่ากฎสำคัญก็คือเข้าปาร์ตี้ได้ buff แล้วอย่ายืนแช่นะครับให้ออกจากตี้ด้วยนะครับเพื่อแบ่งปันพื้นที่ส่วนอื่นเนี่ยให้กับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรามี buff ฟรีพวกนี้นะครับ buff อาชีพแบบพวก Archer พวกวิพวก Force Gun อะไรเงี้ยเราจะสามารถลงดันได้ง่ายขึ้นเพราะเราจะมี damage แล้วก็จะมีความถึกที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับข้อที่เจ็ดที่ควรรู้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ dungeon ตั้งแต่ดันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นต้นไปนะครับมีการ drop item ระดับ rare เช่นพวกเจาะขาวมอไซค์นะครับที่อยู่ในระดับ tier สูงขึ้นนะครับถ้าเราอยากลุ้นของ rare ก้อนใหญ่ๆอย่างที่บอกครับเช่นเจาะขาวอย่างเงี้ยมีให้ลุ้นตั้งแต่ดันหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นต้นไปและดันหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยก็มีหินขาวนะครับที่เป็นหินอัปเกรดระดับ High S เนี่ยให้ลุ้นด้วยนะครับหมายความว่าถ้าเรา item ไม่เยอะเราสามารถเลือกฟาร์มนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มหนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าพวกนี้ได้นะครับในการลงโซโล่นะเราไม่จำเป็นต้องที่จะรีบนะครับไปลงดันสูงๆถ้าเรายังลงไม่ไหวนะครับแล้วเราเมื่อเก็บเงินได้เนี่ยเราสามารถนะครับที่จะไปเข้าปาร์ตี้กับเพื่อนๆในดันสูงๆได้เช่นกันนะครับจริงๆแล้วนะครับมันจะมี dungeon นะครับที่เป็นดันแจด้วยนะดันแจเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกเนี่ยก็สามารถลุ้น item rare สามารถฟาร์มเพื่อหาเงินได้เช่นกันนะครับพวกดันแจที่แบบเป็นดัน Chaos Arena นะครับที่อยู่ตรงข้างบัตตี้ไอนะครับ เราสามารถซื้อใบดันได้จาก เอ็น พี ซี แล้วก็ไปลองลงดูได้แต่ว่าถ้าจะให้คุ้มก็คงเป็นดันแจเวลห้าเวลหกขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับตรงบัดดี้ไอนะเป็นตัวเลือก dungeon สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ทำของมาแล้วสักพักหนึ่งแต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่มี item เยอะมากนักในช่วงนี้นะครับผู้เล่นใหม่ที่ของยังน้อยยังเป็นช่วงการเริ่มใหม่แบบเริ่มใหม่จริงๆที่ยังไม่สามารถทะลุดันหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปฟาร์มได้นะครับเท่าที่ดูนะครับข้อที่แปดก็คือดันเจ็ดสิบนะครับเป็นดันที่เหมาะที่สุดสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้นะครับมี trick แนะนำจากคนดูเขาบอกมาว่าให้เก็บของฟ้านะครับที่เป็นพวกของไทเทเนียม Shadow ไทเทเนียมนะครับสองรูนะครับมันจะมีราคาประมาณหลักแสนนะครับแสนสองแสนสามแสนสี่แสนนะครับนำมาขายได้ในตลาดอาจจะใช้เวลาในการขายนานหน่อยแต่มันสามารถขายเพื่อหาเงินได้ item อื่นๆที่ไม่มีราคาเราก็ย่อยเพื่อเอาดอกแดงดอกฟ้าพวกนี้มาขายในตลาดได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่แปดก็คือดันเจ็ดสิบนะครับ Luna Station เป็นดันที่เหมาะที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีของนะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าใครเริ่มมีของแล้วนะครับเริ่มโซโล่ไหวแล้วก็สามารถขยับขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นต้นไปได้นะครับ ข้อที่เก้านะครับวิธีการเก็บเวลใน CabalM นะครับมีตัวเลือกไม่เยอะนะครับซึ่งวิธีการเก็บเวลหลักๆมันจะมีแค่การทำ quest ลงดันแล้วก็ตี monster ตาม map นะครับถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่สามารถลงดันระดับสูงเพื่อเก็บเลเวลให้ไวได้วิธีการเก็บเลเวลจะมีแค่การทำ quest ซึ่งถ้า quest เราหมดแล้วนะครับไม่มี quest ให้ทำแล้วมันก็จะเหลือแค่สองวิธีก็คือการลงดันแล้วก็ตีมอนตาม map มอนตาม map มันก็จะเลือกได้แค่ map สูงสุดที่เราสามารถไป auto ได้นะครับแต่ว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการเก็บเวลที่ผมแนะนำเพียงวิธีเดียวนะครับย้ำว่าสำหรับคนที่งบน้อยแล้วเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำว่าให้เริ่มจากการลงดันนะครับคุณสแปมไปเลยครับดันที่แบบมันลงได้ดันที่แบบถึงแม้อาจจะดูเหมือนให้ อี เอ็กซ์ พี น้อยเช่นดันแปดห้า เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอาจจะดูเหมือนได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่เยอะแต่ว่าเราได้เรื่อยๆแล้วเราจะได้เงินในการอัพของเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการหาเงินข้อสุดท้ายนะครับในคลิปนี้เป็นทริคข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สิบนะครับถ้ามีกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมประจำเซิร์ฟเวอร์นะครับแนะนำให้เล่นนะครับแนะนำให้ทำตามกิจกรรมในที่นี้ไม่ใช่ว่าให้เรานะครับเป็นผู้เล่นกิจกรรมที่เปิดกาชาหรือว่าเปิดกล่องสุ่มแต่ว่ากิจกรรมนะครับยกตัวอย่างกิจกรรมจำพวกการ สะสมตัวอักษรเพื่อแลกกล่องแล้วเอากล่องมาเปิดกาชาให้เรานะครับไปฟาร์มในสถานที่ที่มีตัวอักษร drop นะครับเราสามารถฟาร์มตัวอักษรมาขายให้กับผู้เล่นที่เขาขี้เกียจฟาร์มได้นึกออกไหมเราฟาร์มตัวอักษรเราฟาร์มตัวหนังสือมาขายลงตลาดเช็คราคาดีๆก่อนขายนะครับถ้าเราตั้งใจฟาร์มจริงๆจบกิจกรรมเนี่ยอาจจะได้มากกว่า พัน เอ็ม ด้วยซ้ำเพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยของมันสามารถขายได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เรามีตัวเลือกในการฟาร์มเนี่ยดันเล็กๆเนี่ยมันก็มี drop เหมือนกันนะครับอาจจะราคาไม่ได้แพงเท่าดันใหญ่แต่มันฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ได้เงินจากการฟาร์มปกติไปด้วยนะครับ หรือถ้าช่วงไหนที่มีกิจกรรมตีบวกนะครับแล้วหินแบบหินอัปเกรด high high เอทแพงเราก็ไปฟาร์มกิจกรรมเหล่านั้นอะมาขายได้อย่างที่บอกนะครับให้ดูนะครับหน้าเซิร์ฟเวอร์ว่ามีกิจกรรมอะไรอัปเดตบ้างจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับไปเล่นกิจกรรมเหล่านั้นเพื่อที่จะเอาของกิจกรรมมาขายก็จะเป็นการฟาร์มหาเงินในช่วงระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีคอนเทนต์ประเภทนี้เข้ามาแทรกเข้ามาเสริมให้อีกเรื่อยๆนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบาย